I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke. I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปรีวิวสินค้านะครับผมวันนี้ตัวโปรเจคเตอร์ที่พ่อค้ามารีวิวนะครับผมเป็น AES Hella วี สาม Gen สอง นะครับ ตัวนี้นะครับมีความพิเศษ กว่าตัวเก่าที่เรารีวิวไปนะครับ ตัวเก่าที่เรารีวิวไปเนี่ยเป็นชุดเริ่มต้นของทางร้านนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ขนาดเลนส์เนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว วงแหวนเป็น ซี ซี เอฟ แอล สองชั้นนะครับผม แล้วก็มันจะมีตัวที่ขยับขึ้นมานะครับ เป็นวงแหวน เอส เอ็ม ดี นะครับ แบบชั้นเดียวจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เหมือนตัว สามจุดสอง นิ้วเลย เพียงแต่ว่าขนาดเลนส์จะเล็กกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวพ่อค้าหยิบให้ดูสักหน่อยก่อนดีกว่า นะครับ อ่ะอันนี้แค่ให้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น AES เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวที่แล้วที่เรารีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเนี้ย มันจะดีกว่าขึ้นมาด้วยชนิดของวงแหวนนะครับ เป็นชิป เอส เอ็ม ดี อ้าวหยิบไม่ออก นี่ นะครับ คือจะเป็นลักษณะเหมือนโปรเจคเตอร์ สามจุดสอง นิ้วเลย เพียงแต่ว่าขนาดเลนส์เนี่ยจะเล็กกว่าอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วเท่ากับตัวที่แล้วนะครับผม ตัวนี้คือราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับทำไมพ่อค้าถึงข้ามการรีวิวตัวนี้ไป เพราะพ่อค้าบอกว่าจะ ไล่รีวิวตามราคาขึ้นไปใช่ไหมครับ อ่า ทีเนี้ยตัวนี้นะครับกับตัว สองพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยความสว่างมันเท่ากัน นะครับ ชุดเลนส์เป็นตัวเดียวกัน แตกต่างกันที่วงแหวนนะครับ ราคาเพิ่มอีก สองร้อย บาทได้เป็นวงแหวน เอส เอ็ม ดี เหมือนกับรุ่นใหญ่ นะครับ แต่ว่า สองพันเจ็ดร้อย สองพันเก้าร้อย แล้วโดดมา สี่พันเก้าร้อย เลยเหรอ ไม่ใช่นะครับผม มันยังมีการอัปเกรดพวก ballast นะครับ เพราะว่า สองพันเจ็ดร้อย สองพันเก้าร้อย แล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะอยากได้สว่างกว่านั้นอีกสักนิดนึงนะครับ เราก็เพิ่ม อัพ ballast ขึ้นไปเป็น ballast ที่คุณภาพสูงขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่ สามพัน นะครับ สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย มันมีหลายราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ด้วยการอัปเกรด ballast แต่ว่ายังคงเป็นชุดเลนส์ชุดเดิมนะครับพ่อค้าก็เลยไม่รีวิวตรงนั้นนะครับ ก็ข้ามมาตัวนั้นเนี่ยไว้เดี๋ยวพ่อค้าจะทำการรีวิวแยกเป็นรีวิว ballast อีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอข้ามมารีวิวเป็นชุดเลนส์นะครับ ที่อัพจากรุ่น AES สองจุดห้า นะครับขึ้นมาเป็น AES Hella วี สาม Gen สอง Rainbow นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ โดยที่เราจะรีวิวเปรียบเทียบกับ พี่เก่านะเจ้าเดิมตัวนี้นะเป็นโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานนะครับของ Isuzu D-Max Highlander นะครับ ตัวที่เป็นไฟหน้า ข้าวหลามตัดนะครับผม อ่ะโอเคลองมาดูตัวสินค้าใกล้ๆกันก่อนนะครับทำไมวันนี้ถึงมาเป็นโคมเลยนะครับ ไม่เหมือนกับ รอบที่แล้ว รอบที่แล้วเรารีวิวก็เป็นตัวโปรเจคเตอร์วางคู่ๆกันนะครับ แต่ว่ารอบนี้มาเป็นโคม เพราะว่าตัวเนี้ย มันมีสินค้าที่ พ่อค้าใส่ไว้ตั้งโชว์อยู่แล้วบนชั้นเหมือนกับทางด้านหลังพวกนี้นะครับ อ่ะลองมาดูด้านหลังครับผม พวกนี้ก็คือสินค้าที่ทางร้านใส่โคมไว้โชว์อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้มันก็มีอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นตัวขายดีนะครับ เป็นตัวขายดี ถือว่า ในงบ สี่พันเก้าร้อย บาทมันค่อนข้างคุ้มนะครับ ก็เลย ใส่ไว้โชว์เลยนะครับ ลูกค้าจะได้เห็นว่าหลังจากติดตั้งมาหน้าตามันเป็นยังไง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนี่คือราคาต่อหนึ่งคู่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ดวงเดียวแบบนี้นะ แต่ว่าเนี่ยพ่อค้าเอามารีวิวให้ดูแค่ข้างเดียวนะครับ เพราะเราจะเปรียบเทียบกันแบบลูกต่อลูกแบบนี้ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแสงกันครับผม โอเคครับผม อ่ะพ่อค้าก็ต่อสายเรียบร้อยนะครับผมตัวจะเปรียบเทียบให้ดูกับโปรเจคเตอร์โรงงานเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่เราเอามาเปรียบเทียบกับโปรเจคเตอร์ชุดเริ่มต้นนะครับ โอเค ลองมองไปที่กำแพงด้านนู้นนะครับ ที่เก่ามุมเดิมของเราเลยนะครับ จะเป็นมุมมืดๆอยู่นะครับ อ่าเราลองมาดูนะครับ แสงจากโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมสังเกต cutoff นะครับ เส้น cutoff จะเป็นลักษณะ V shape นะครับผมจะขึ้น ทางทางซ้ายนะครับ ขึ้นแบบขึ้นชัดเจนเลยนะครับ คือเฉียงขึ้นแบบชัดเจนเลยนะครับ และอันนี้คือแสงของ Hella นะครับ วี สาม Gen สอง นะครับ ดูครับผม แสงเนี่ยคือต่างกันเห็นได้ชัดนะครับ เราเปิดไปเนี่ยกลบหมดเลยนะครับ เราสามารถปิดได้เลยตัวเนี้ย ปิดไปก็มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรเลย มีเหลืองๆขึ้นมาหน่อยตรงที่มันสูงกว่านะครับ อ่ะถ้าเกิดเอาลงมาอยู่ในระยะเดียวกันเนี่ย มองไม่เห็นเลย นะครับ เนี่ย โดนแสงของ Hella กลบหมดเลย นะครับ อันนี้คือกลบหมดจริง ๆ แบบชัดเจนเลยนะครับผมอ่าและอย่างที่บอกนะครับตัวโปรเจคเตอร์ระบบ bi-beam นะครับของทางร้านทุกตัวเนี่ยเป็นระบบ bi-beam นะครับ คือสามารถที่จะทำไฟสูงไฟต่ำได้ในตัวนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยสายนะครับสายของพ่อค้าไม่พอนะครับ ก็ ต่อให้ดูแค่ตัวไฟต่ำก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไฟสูงเนี่ยเราไปดูกันบนถนนจริงเลยนะครับ ในในคลิปเราจะทดสอบให้ดูบนถนนจริงเลย ตรงนี้เราเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูค่าลักใกล้ๆกันครับผม อ่าโอเคครับผม นี่นะครับคือ cutoff ระยะใกล้นะครับของโปรเจคเตอร์โรงงานนะครับ สังเกตดูนะครับเส้น cutoff นะครับ ก็ยังคงให้เป็นเส้นดีนะครับ คือถ้าเป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยรับรองว่า cutoff มันถือว่าดีทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเส้นไม่ได้คม สังเกตดูนะครับ เส้นไม่ได้คมเส้นเบอร์เวอร์นะครับ แล้วก็มีขอบ ฟุ้งๆตรงนี้นะครับ และสังเกตดูนะครับ ลองหันกล้องไปดูตรงนู้นครับผม หันไปดูที่ตัวหน้าเลนส์ นี่นะครับ อันนี้ระยะจากพื้นนะครับประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ จากตรงโต๊ะนั้นก็ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ สังเกตดูว่ามันแยงตาแบบเห็นได้ชัดเลย นะครับ อันนี้คือระยะแยงตา อ่ะ ทีนี้ลองมาดูนะครับว่า มันแยงตาขนาดเนี้ยมันทำค่าลักได้ที่เท่าไหร่ อ่ะ เปิดมานะครับผม นี่นะครับ ค่าลักนะครับผม ในจุดที่สูงสุดที่พ่อค้าขยับหาเจอนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลักนะครับ หรือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ลูเมน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ สอง หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย ตีไป หนึ่งพันสามร้อย ลูเมนนะครับ ที่ระยะประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ ก็ถือว่าถือว่าดีกว่าโคม reflect นะครับผมเพราะว่าโปรเจคเตอร์จะค่อนข้างรวมแสงได้ดีนะครับแต่ก็ cutoff เนี่ยจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับยิ่งเรามามองใกล้ๆจะเห็นเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูที่ตัว Hella กันบ้างครับผมโอเคครับผมทีนี้เป็นแสงระยะใกล้ของตัว Hella นะครับผม Hella วี สาม Gen สอง นะครับระยะไฟตรงนี้นะครับตั้งสูงจากพื้นนะครับประมาณหกสิบเซนนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วยขยับกล้องนะครับให้ให้สูงพอกับระยะไฟนะครับแล้วลองหันไปที่หน้าเลนส์ครับผม อ่าสังเกตดูนะครับอัตราการแยงตาอันนี้คือต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับและยิ่งถ้าเรายกกล้องสูงขึ้นไปจนพ้นระยะนะครับไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับต้องลงมาอยู่ในระยะแสงครับผม อ่าลดลงมาอยู่ในระยะแสงนะครับอ่าต้องอยู่ใต้แสงเห็นไหมครับแล้วถ้ามันแยงตาขึ้นมาอันนี้คือเต็มๆเลยนะครับเพราะด้วยความสว่างของมันมากกว่านะเพราะฉะนั้นการปรับตั้งระยะไฟต้องได้มาตรฐานด้วยนะครับอ่าแล้วดู cutoff ครับผมดูเส้น cutoff ขึ้นเป็น blue effect เลยนะครับคือคมชัดเจนเลยนะครับต่างจากโปรเจคเตอร์โรงงานอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่า ในคำว่าโปรเจคเตอร์โรงงานตรงนี้พ่อค้าก็ต้องขยายความด้วยนะครับตัวนี้คือ Isuzu D-Max Highlander นะครับที่เป็นโฉมไฟหน้าข้าวหลามตัด ซึ่งมันเป็นรถที่ โฉมตั้งแต่ปี สองพัน สาม สองพันสี่ ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เทคโนโลยีสมัยนั้นนะครับมันก็จะได้ประมาณที่เราให้ดูเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเป็นโปรเจคเตอร์ของ อ่า Isuzu D-Max Blue Power นะครับตัวสูงที่เป็นระบบ bi-beam หรือ New Fortuner สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เป็น ระบบ bi-beam นะครับตัวพวกนั้นทำสูงต่ำได้นะครับแล้วก็ให้ cut off ที่เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับไม่ใช่ V shape แล้วนะครับแล้วก็ให้แสงที่ดีพอสมควรนะครับสำหรับ ตัว Fortuner นะครับติดมาจากโรงงานเนี่ยอันนี้พ่อค้าฟันธงว่าสูสีกับตัวนี้นะครับสูสีกับตัวชุด สี่พันเก้าร้อย ของทางร้านนะครับแต่ว่าถ้าขยับไปเป็นชุดที่สูงกว่านี้เนี่ย พวกนั้นจะสว่างกว่า Fortuner แล้วอันนี้ฟันธงนะครับผมมีการเทียบแสงมาแล้วนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูค่าลักกันครับระยะสิบห้าเมตรนะครับผมเปิดมาเป็น อี หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับว่าจะทำค่าลักได้ที่เท่าไหร่ ระยะสิบห้าเมตรนะครับอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบสามลัก ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ ลูเมน ต่อหนึ่งข้างนะครับที่ระยะสิบห้าเมตรอ่ะ เมื่อกี้เห็นไหมครับในกล้องอ่ะคือค่าลักเนี่ยมันต่างจากจากโปรเจคเตอร์โรงงานเนี่ยประมาณสัก เกือบเกือบจะห้าเท่านะครับอ่าโอเคอันนี้คือความต่างระยะใกล้ที่เราให้ดูตรงนี้นะครับส่วนเรื่องแสงลงถนนนะครับตัวนี้เนี่ย เป็นเลนส์ขนาด สามจุดสอง แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแสงลงถนนดีกว่า สองจุดห้า แน่นอนนะครับ แล้วก็เลนส์เดิมติดรถเนี่ยก็เป็น สองจุดห้า เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูแสงด้านนอกกันอ่าโอเคครับผมเราก็มาอยู่กันที่หน้าบ้านเรียบร้อยนะครับที่เก่าเวลาเดิมนะครับระยะตรงนี้นะครับที่ถ่ายคลิปนะไปถึงสุดกำแพงนู่นนะครับผมกล้องเราจับไปดูนะครับสุดกำแพงตรงนู้นคือระยะสามเสาไฟฟ้านะครับผมก็คือเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับต้นที่ถ่ายแล้วก็ต้นที่สองตรงกลางตัวนั้นจะไม่มีไฟทางนะครับแล้วก็ไปถึงตัวตรงมุมกำแพงตรงนู้นครับอีกหนึ่งต้นนะครับก็คือระยะสามต้นนะครับผม อ่ะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งระยะตรงนี้ไกลมากนะครับสามเสาไฟฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเสาไฟฟ้าที่เป็นสายสูงนะครับผม เป็นสายสูงนะครับ ก็ถือว่า ระยะห่างเสาไฟฟ้าเนี่ยเยอะเลย แต่พ่อค้ายังยังไม่เคยวัดนะครับ น่าจะ ระยะช่วงหนึ่งประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับผมไกลๆอยู่ครับผมอ่ะเรามาดูที่กำแพงนะครับ เรามาดูที่ตัว เลนส์โปรเจคเตอร์เดิมติดรถของ Isuzu D-Max Highlander ก่อน นะครับ นี่ อ่ะพ่อค้าปรับตัว cutoff มันให้อยู่ในระนาบก่อน ประมาณนี้นะครับ แสงลงถนนนะครับ ถือว่าดีไหมนะครับ ก็ดีกว่ารถที่เป็น reflect นะครับผมพวกนั้นเนี่ยจะไม่ไม่สามารถคุมแสงได้ดีเท่านี้นะครับผมแต่สังเกตดูนะครับ ถ้ากล้องมายืนที่ด้านขวากล้องลงมาด้านขวาครับผม อ่า ลองดูนะครับแล้วมองไปที่กำแพงด้านซ้ายนะครับผมกำแพงด้านซ้ายเนี่ยแสงจะสูงมากเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ cut off V shape เนี่ยข้อเสียของมันเลยคือเวลาที่เราแซงนะครับผมตัวไฟด้านขวาที่มันไอ้ด้านซ้ายที่มันสูงเนี่ยมันจะไปเข้ากระจก คนขับนะครับผมกระจกมองข้างของฝั่งคนขับพอดีเลย อ่ะทีนี้ลองมาดูตัว Hella นะครับ เปิดปุ๊บแสงสีเหลืองเมื่อกี้หายไปไหนหมด คือหายไปหมดเลยนะครับ ยกเว้นตรงขอบกำแพงนะครับ ตรงขอบกำแพงที่เราเห็นตัวนี้คือมันสูงกว่านะครับ ระยะมันสูงกว่าตัวแสงของ Hella เนี่ยก็เลยไปกลบไม่ได้นะครับ มันสูงกว่าตรงนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า คัทอ๊อฟลักษณะแบบนี้นะครับ จะดีกว่านะครับในกรณีที่เราขับแซงนะครับ ด้านซ้ายเนี่ย ด้าน cutoff ด้านซ้ายเนี่ยไม่ได้สูงขึ้นไปถึงกระจกคนขับ กระจกมองข้างคนขับนะเพราะฉะนั้นเราแซงก็ไม่มีอัตราการแยงตาแน่นอนนะครับ ตัวนี้คือไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำต่อไฟต่ำทั้งคู่นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เปิดนะครับของอ่าโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานปิด เปิด ปิด เปิด ไม่ได้มีผลเลยนะครับอ่ะแต่ทีนี้ถ้าเราปิดตัวนี้นะครับ เราเปิดโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานไว้ เปิด Hella มา ปิด เปิด ปิด เปิด ชัดเจนนะครับ ชัดเจนว่าต่างจากโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานเยอะเลยนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวทีนี้พ่อค้าจะลองต่อสายไฟสูงก่อนแป๊บหนึ่งครับผม อ่าโอเคครับผม ตอนนี้นะครับพ่อค้าก็ต่อสายเข้าไปเรียบร้อยแบบครบชุดเต็มอัตรานะครับ เวลาที่เราไปใช้งานที่รถติดตั้งที่รถเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ลองมาดูกัน อันนี้เดี๋ยวพ่อค้าขอ ถ้าพ่อค้าปรับไฟให้อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับ นะอ่าเนี่ยแบบนี้รับรองว่าไม่แยงตาใครแน่นอนนะครับอืมเมื่อกี้เมื่อกี้พ่อค้าตั้งไว้เนี่ยมันสูงไปหน่อยนะครับ ถ้าตั้งแบบเมื่อกี้มอไซค์คันเมื่อกี้มาเนี่ยรับรองแต่แยงตาเขาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราตั้งไว้อย่างเงี้ย ไม่ถึงแน่นอนนะครับ ไม่มีแยงตาใครแน่นอนนะครับ สุด อ่าสุดแสงนะครับ ตรงกำแพงนะครับ แสงจะอยู่เกือบเกือบถึงพื้นพอดีนะครับ ระยะตรงนี้คือไกลมากนะครับ ตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง เห็นไหมครับ ไฟต่ำนะครับ คัทอ๊อฟอยู่ที่กำแพงแบบชัดเจนเลยนะครับ ตัดเป็นเส้นอยู่ที่กำแพงเลยนะ ไฟสูงนี่แบบ บดยกขึ้นไปสูงเลยนะครับ ตัวนี้ไฟสูงเนี่ยคือแยงตาแน่นอนนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับรถรถทุกรุ่นนะไฟสูงต้องแยงตาอยู่แล้วนะครับ อ่า ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ แล้วสังเกตดูนะครับ ข้อดีของโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นระบบ bi-beam นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดรถมาสำหรับรถรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ หรือว่าโปรเจคเตอร์ที่เรามาติดตั้งเองนะครับ จะมีข้อดีตรงที่เวลาที่เรายกไฟสูงนะครับปุ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับแสงด้านล่างจะไม่ได้มีการขยับเขยื้อนเสียหายเลยนะครับจะไม่เหมือนพวกหลอด แอล อี ดี นะครับหรือว่าหลอดฮาโลเจนเดิมติดรถสังเกตเวลาเรายกไฟสูงเนี่ยแสงด้านล่างจะหายนะครับคือมันจะยกแสงด้านล่างขึ้นไปนี่แหละแต่ตัวนี้นะครับแสงด้านล่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ แค่มีไฟสูงยกขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ย้ำกันอีกทีครับผมตัวนี้นะครับเป็น AES Hella นะครับ วี สาม Gen สอง ขนาดเลนส์อยู่ที่ สามจุดสอง นิ้วนะครับและตัวนี้นะครับมีความพิเศษ เรามีให้เลือกสองรุ่นนะครับผมก็คือรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นขั้ว ดี ทู เอช นะครับผมก็มีข้อดีคือเปลี่ยนหลอดง่ายนะครับแต่ติดตั้งได้กับรถที่เป็นขั้ว เอช สี่ เท่านั้น นะครับถ้าเราไปใส่กับรถที่เป็นขั้วอื่นเนี่ยที่รูเสียบหลอดไฟมันเล็กๆนะครับจะต้องแปลงนะครับกับอีกขั้วหนึ่งที่เป็นขั้ว ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับตัวนี้เปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยจะต้องใช้ไขควงนะครับซึ่งมันทำให้เราเปลี่ยนหลอดยากนิดนึงนะครับแต่ว่า เราไปใส่ได้กับ รถที่ใช้หลอดไฟทุกขั้วเลยโดยที่ไม่ต้องแปลงอะไรเลย นะครับก็คือจะมีข้อดีของมันตามนี้นะครับสองรุ่นนะครับก็คือตัวนี้ลูกค้าอาจจะไม่ต้องรู้หรอกว่ารถลูกค้าเป็นขั้วอะไรนะครับแค่ทักมาถามทางร้านนะครับทางร้านจะรู้ว่าควรจะใช้เป็นตัวไหนนะครับถ้าลูกค้าอยากแปลงนะครับเพื่อให้มันเปลี่ยนหลอดง่ายนะครับก็จะเป็นตัว ดี ทู เอช นะครับแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่อยากแปลงนะครับเปลี่ยนหลอดยากหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าไม่อยากให้โคมเสียหายนะครับก็เลือกเป็นรุ่น ยี่สิบเอ็ด มิล นะครับชุดนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทย้ำอีกทีหนึ่งนะครับครบชุดนะครับหนึ่งคู่ หนึ่งคู่นี่คือสองดวงนะครับฝาครอบวงแหวนสองชุดนะครับมีสายสไลด์ให้เรียบร้อยมีหลอดมีบัลลาดครบชุดเลยนะครับบัลลาดเป็นห้าสิบห้าวัตต์ในช่วงโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับยังไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่นะครับคือเราไม่ได้จำกัดเวลาแต่จำกัดสินค้านะครับคือถ้าสินค้าหมดนะครับผมไปล็อตใหม่มา เราก็จะไม่ได้จัดอยู่ในชุดโปรโมชั่นแล้วชุดโปรโมชั่นเริ่มต้นจะได้บัลลาดอยู่ที่สามสิบห้าวัตต์นะครับสามสิบห้าวัตต์ก็สว่างน้อยกว่านี้นะครับนิดหน่อย นะครับตัวนี้เป็นห้าสิบห้าวัตต์นะครับแล้วก็เป็น fast bright นะครับก็จะทำให้หลอดเนี่ยติดได้เร็วนะครับอลองดูแสงอีกทีครับผมว่า fast bright เวลาเราเปิด เห็นไหมครับมันไม่ได้ช้าเลยแป๊บเดียวนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง วิสว่างแล้วนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ถ้าสนใจสินค้านะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อค้าด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ